ออกลูกก่อนนี้จะออกไม่ออก ไม่ใช่ จะออกไม่ออกมึงจะออกลูกไม่ออกไม่ออกตัดทิ้งนะ
มันไม่ใช่ตัวผู้หญิงจ้า
นี่ครับเห็นไหม มะละกอเตี้ยครับสวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีครับผมเนาะ
เอ้า ลุงบอยจะพาไปไหนเนี่ย
ไป ขู่มะละกอ ให้มันออกลูก ทำไง รู้ว่าลุงจะทำไง
ไม่รู้
นี่ไงลุงจะใช้ไม้นี่ไปขู่มะละกอ ไปเดี๋ยวลุงพาไปดูไปดีกว่าครับผมไป
สวัสดีค่ะ หนูยังไม่ได้สวัสดี
อ้าวรายงานตัวก่อนดิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอันอันค่ะอยากให้ดูหน้าไกลๆให้ดูฟันด้วย
ไปไปเดี๋ยวลูกไปไม่เสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนไปเลย
โอ้
เอา จะเออ่ะมาถึงแล้วครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมะละกอนะของสองสาวพอดีว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะผมได้ดูคลิป คลิปหนึ่งที่เขาบอกว่า มะละกอตัวผู้เนี่ย สามารถทำให้มันออกลูกได้นะครับเพราะว่ามะละกอมันจะมีอยู่สามเพศนะครับ
ลุงบอยในต้นมะละกอมีแต่ป่า
เพศผู้เพศเมียแล้วก็เพศ กระเทยนั่นเอง <laughs> เราไปดูกันดีกว่าครับผมไป
ลุงบอย ลุงบอยมัน
นี่เลยครับพี่น้องเป็นมะละกอ ตัวผู้นะครับนี่ พอดีว่าเห็นคลิปปุ๊บผมนึกได้เลยว่าเฮ้ยเรามีมะละกออยู่ต้นหนึ่งนี่หว่ากำลังจะสั่งให้ทีมงานตัดทิ้งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทดลองทำดูเขาบอกว่านะธรรมชาติของ ต้นไม้เนี่ยมันจะกลัวตายนะลูก มันจะกลัวตายเสร็จแล้ว นะครับเราก็ ทำหลอกให้มันเหมือนว่า เราจะหลอกให้มันตายหลอกฆ่ามันนั่นแหละ นะครับหลอกยังไง
ไม่รู้
มาหลอกเร็วลูกเร็ว หลอกลูกคนนี้จะออกไม่ออก ไม่ใช่ มันต้องใช้วิธีโบราณโบราณถือไว้ นี่ครับพี่น้องจะใช้ แหลมไม้ไผ่นะครับแหลมไม้ไผ่ตอกเข้าไปที่โคนต้นของ ต้นมะละกอนะครับ วิธีนี้จะสำเร็จหรือไม่ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยว
มาตัวผู้หรือตัวเมีย
จะมาอัปเดต ตัวผู้ไงลูกนี่ไงมันไม่ออกลูกเห็นไหมเห็นตัวเมียไหมเนี่ยมันออกลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงจะ ลองวิธีนี้ดูนะครับมานี่ ลุงจะหลอกให้มันตายตอกเข้าไปที่โคนมัน จะออกไม่ออกมึงจะออกลูกไม่ออกไม่ออกตัดทิ้งนะ
มันไม่ใช่ตัวผู้หญิงจ้า
นี่เอา
ฮะ โดนมือจะขวาง
อืมอ่ะถ่ายตรงนี้ด้วยลูกถ่ายตรงนี้ด้วยเห็นไหม เราจะหลอกให้มันตาย ตอกให้ทะลุไปเลยนะครับนี่
มันออกไม่ได้ลุงบอย
นี่ไง พอเราตอก ทะลุนะครับมันก็คือคิดว่ามันจะตายเสร็จแล้วธรรมชาติของพืชเนี่ยมันก็จะผลิตลูกออกมาเพื่อ ขยายพันธุ์นั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ
มะเขือมัน
มันกลัวมันจะสูญพันธุ์นะครับธรรมชาติของพืช อ่าส่วนต้นพวกนี้นะครับ นี่เลย เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ออกลูก ดีเลยชุดนี้เป็นชุดแรกด้วยนะครับชุดแรก
อันนี้กำลังจะออก อันนี้กำลังจะโต
อันนั้นไม่ใช่มะละกอ นี่กำลังออกลูกนะครับพี่น้องนี่เลย ถ้าต้นไหนดกปุ๊บเนี่ยผมก็จะตัดทิ้งเลย
อันนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่ง
ตัดทิ้งเพราะอะไรเพราะจะทำพันธุ์ครับผมจะเอา
จะเอามาผสมพันธุ์
ต้นพันธุ์มัน วิธีตอนมะละกอก็ไม่ยากวิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะครับเราก็แค่ตัดต้นทิ้ง ตัดต้นประมาณนี้นะครับ
บายหนูไปก่อนนะหนูเรียกแม่ให้มาเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไปตัดสะออนเถอะ
จะอ่อนอะไรลูก จะอ่อนแหงเดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าไปก็ได้ลูก นี่ครับกำลังออกลูกดีเลย อันนี้ปลูกไว้ไม่ได้เด็ดเอ่อไม่ได้สลับต้นออกเพราะว่า เอาไว้ให้มัน ขยายพันธุ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกคลิปหน้านะผมจะมา รายงานผลว่ามันใช้ได้ผลหรือไม่นะครับวิธีทำให้ต้นมัน เนี่ยเหมือนจะหลอกให้มันตายเนี่ยนะครับแต่เราไม่ได้ตัดทิ้งนะครับดูที่ว่ามันจะ ออกผลให้เราหรือไม่นะครับมะละกอตัวผู้
แล้วมันจะตายไหมอะลุงบอย
ไม่ตายหรอกไม่ตายเราไม่ได้ตัดมัน นี่ครับผมดอกโอ้โหเต็มเลยคือต้นตัวผู้นะครับจะมีดอกอย่างเดียวจะไม่มีผลเหมือนกับต้นพวกนี้นะครับนี่ฮอลแลนด์นะครับเอาไว้กินผลสุกครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็เอามาทำตัวอย่างก่อนนะครับได้ยินเขาเล่ามาแล้วก็เห็นคลิปพอดีเคยได้ยินเรื่องเล่ามานานแล้วแต่บังเอิญว่าสมัยนั้นผมไม่มีมะละกอ อ่าที่เป็นตัวผู้และไม่ได้ปลูกมะละกอไว้นะพอดีว่าดูคลิปปุ๊บเฮ้ยนึกได้เรามีมะละกออยู่ต้นหนึ่งนี่หว่านี่นี่ นะครับต้นข้างหลังผมนี่เองนะครับต้นเตี้ยด้วยตอนนี้นั่งอยู่นะครับ ถ้ายืนก็นี่เลย นี่ครับเห็นไหม มะละกอเตี้ยนะมะละกอพันเตี้ย ที่สองสาวมาปลูกเอาไว้ ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ เงียบหายไปเลยนะครับโอ้มีปลวกด้วย นี่ครับ ต้นนี้ยังไม่ ต้นนี้คาดว่าคาดว่าจะเป็นตัวเมียนะครับถ้าเป็นตัวผู้อีกผมก็คงจะทำทำ วิธีเดิมอีกนะครับ นี่ครับมะขมมะเขือ ใบกะเพรานะพริกก็เอาไปทำ ไอ้นั่นอยู่ทำไอ้ หมกหน่อไม้นะครับหน่อไม้ เขาก็เอาพริกนี้ไปกินนู่นสับปะรดกำลังขึ้น พริกสวยนะครับวันนี้ผมก็มาตัดหญ้าตัดหญ้าให้ นี่มะเขือเปราะ มะเขือ หญ้าขึ้นดีเหลือเกินฝั่งนี้ นี่ครับมะละกอเตี้ยโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามอัปเดตให้ทราบกันนะครับอีก ไม่นานได้ผลหรือไม่ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้เพราะว่าอันนี้ถ่ายเสร็จก็อัปเดตลงเลยนะครับผม ขอบคุณติดตามครับผมสวัสดีครับ